สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสิร์ฟโมเมนต์หวานจนคนดังแล้วก็แฟนคลับแซวกันสนั่นนะคะสำหรับเนสกาแฟ ศรีนคร แต่ว่ากลับมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์แรงบอกว่า แล้วจุดๆๆก็เข้าจุดๆๆคุณครับผมครับผม โดยเธอแคปไว้ทันนำมาโพสต์ลงผ่านทาง Facebook พร้อมแคปชั่นระบุว่าอดีตลบทันปัจจุบันแคปได้ ปกติไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไรแบบนี้ แต่คุณพี่ท้าทายได้แซ่บมาก 1. ด้วยความที่แฟนเราไม่ใช่ผู้ชายเนาะ เราว่าคำแนวนี้ก็แรงไปป่ะ 2. ไม่ได้รู้จักกันแต่เม้นแนวนี้ในพื้นที่เราไม่ใช่หยอก แต่เขาเรียกคุกคาม 3. คุณพี่ปากแซบอยากขึ้นศาลพนะ 4. ฟ้องเลย ผมแพ้ผมติดคุกเอา พี่อยากกินหนมนะฮันตี 5. คุณพี่เล่นกับระบบ ตอบเม้นแซบมาก 6. เดี๋ยวก็จะบอกรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างงอแงนะจ๊ะพ่อหนุ่มโพไซใกล้บ้านฉัน สิไปฟ้องอยู่เชียงรายดอก คุณพี่จังสิได้นั่งรถไกลๆ นั่งเล่นไกลๆ 1. ทุกการด่าย่อมมีค่าใช้จ่าย 2. ถ้าจะด่าต้องด่าลอยๆ เพราะเราไม่มีเงิน 3. หรือไม่ก็ไปด่าในพื้นที่ตัวเองจะได้ไม่เสียเงิน 4. ก่อนจะบอกว่าถ้าผมแพ้ผมติดคุกเอา ในคุกบ่มีเหล้าขาวครับจาน สีบาลงแดงตีท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจ ให้เธอจัดการเป็นเคสตัวอย่างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ